ถึงเวลาออกเดินทางแล้วครับทุกคน น้องแมว น้องแมวนอนอยู่เห็นเปล่า
มันกัดในเนี่ย
เหมียวครับเหมียว
น่าสารมาตลอด
พี่เฟียสครับ ป๊อบอิทอันนั้นน่ะแบ่งน้องแมวเล่นได้ไหมอ่ะ น้องแมว น้องแมวเล่นป๊อบอิทไหมครับ เอาป๊อบอิทเปล่า แมวกดเป็นไหมอ่ะ
กดไม่เป็น
นี่เล่นอย่างนี้
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวไหนกันครับ
บ้านแมวครับ
วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวหมู่บ้านแมวกัน โอ้โห พี่เฟียสเอาของเล่นไปด้วยหรอ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ มาม่าขอเล่นด้วยได้ไหม มันคืออะไรอะครับ ป๊อปป๊อปมันคือป๊อบอิทป๊อบอิทไฟฟ้าใช่เปล่า นั่นไงป๊าป๊ากำลังขับรถมารับพวกเราแล้ว มาป๊าป๊าจอดเลย เอาขึ้นรถกันเลยครับเด็กๆ ถึงเวลาออกเดินทางแล้วครับทุกคน พี่เฟียส พี่เฟียสแบ่งของเล่นให้พอได้เปล่า
ไม่ได้ มันกดมั่ว
เอาพี่พอสเขาก็อยากเล่นป๊อบอิทไฟฟ้าเหมือนกันนะ
นี่
ไหนสอนพอสหน่อยเล่นยังไง
โอ๊ยพ่อใหญ่กดมั่ว
พี่พอสไหนลองเล่นดูดิเล่นเป็นหรือเปล่า
เอาพอเดี๋ยว พอไม่กดอ่ะ โอ๊ยพอไม่เป็นพอไม่กด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่พอสเขาฝึกเล่นก่อนนะครับ
แต่พอไม่กด
พี่พอสกดตามสีเลยนะ โอ้เล่นได้อยู่
เราพ่อเชื่อนี่มา
ทุกคนวันนี้พวกเราจะต้องไปทำภารกิจกันนะ เราจะไปหมู่บ้านแมว แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยมีแมวเยอะมากเลยนะ
นี่มันเป็นล้านตัวเลยเหรอพ่อเคยไปหมู่บ้านแมวเด็กๆด้วย
อ๋อพี่พอสเคยไปแล้วเหรอ
ใช่คนละอันไม่ใช่เหรอมา
อุ้ย หมาม่ายังไม่เคยไปเลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ อันนั้นที่เราไปเขาเป็นคาเฟ่แมวใช่เปล่า
แต่อันนี้มันเป็นบ้านแมวมาแล้วมันมีน้ำมูฮาวายพวกนั้นไหมอ่ะ
อ๋อพี่โฟอยากกินน้ำฮัวฮาวายใช่ไหม
ใช่เหมือนคาเฟ่หมาตอนนั้นอ่ะ
ไม่แน่เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ถ้ามีเราสั่งมากินเลยดีไหม
ดี พอรับสั่งก็จะมาปัวไว้ เนี่ยเพราะเหมียวน้ำมากเลย
พอสเกิดอะไรขึ้นเป็นไร
เพราะเหมียวน้ำ
อ๋อพอสอยากกินน้ำแล้วใช่เปล่าใจเย็นๆนะครับรอนิดนึงนะป๊าป๊าขับรถใกล้ถึงแล้วโอ้ย
เป็นแม่ มาอึดาง นี่ไงโรงเรียนพี่โฟก
อ๋อโรงเรียนเฮียโฟอยู่ในนี่ใช่เปล่า
ใช่
อุ้ยพี่พอดูดิลมเห็นลมไหมเว้ยผมพี่พอปิวเลย <laughs> ไหนผมเฟียสปิวไหม
เดี๋ยวก็ปิว
โอ้ยลมเย็นมากสบายสบาย
ผมมาก็ปิ้วด้วย
โอ้ยผมมาปิวหัวเธอออกเลยอ่ะ
ของป๊าป๊าไม่ปิ้วเลยป๊าไม่ปิ้วเลยเนี่ย
ทำไมผมป๊าป๊าไม่ปิวเลยอ่ะ <laughs> ผมป๊าป๊ามันเป็นตั้งๆอ่ะพี่พอ
อันนี้ป๊าป๊า เลยไหลอ่ะ
ส
นิดนึงไม่เลย
นี่เด็กๆมาม่าเจอรถนี้ด้วยโอ้ยรถแม็คโคร อุ้ยเขาเจาะอะไรเนี่ย โอ้ยเขาตั้งใจทำงานมากเลยอันเนี้ย
รถตัก
เอ้าพี่บอสเจอรถดำเลยเหรอ
ได้ดำ
อุ้ยมาม่าถ่ายไม่ทันเลยอะครับมองไม่ทันเลย โอ้โหลมพัดปิวผมสูร้อยมากดูดิหัวพี่โฟก็ปิว <laughs> โอ้โหพี่เฟียนเฮ้ยลมฝั่งนั้นก็เย็นเหมือนกันเหรอ เอ๊
ปิวเลย ปิวเลยอ่ะพี่โฟกใส่วิก มามาดูมาดูครับ
อะไรเพราะเจอตัวอะไรหรอ
แมวขับรถเอง
ฮะแมวขับรถมอไซค์
แมวอยู่รอคนเดียว
เด็กๆตอนนี้เราถึงหมู่บ้านแมวแล้วนะ
เย้ เย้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 
เพื่อนๆตอนนี้เราถึงหมู่บ้านแมวกันแล้วนะ
เก่าค่ะ
โอ้โหหมู่บ้านนี้เขามีรถมอไซค์คลาสสิกด้วย
มอไซค์มันเก่าแล้ว
ใช่เขาไว้จอดโชว์เฉยๆพี่พอส
มันเก่าแล้ว
อะอันนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ยโต๊ะน่ารักจังเลยอ่ะมีหลายสีเลย โอ้
มาเรานั่งทีวีเรานั่งทีวี ไม่เมียว
อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย น้องแมว น้องแมวนอนอยู่เห็นเปล่า เฮ้ยน่ารักจังเลย ลูกแมวนะเนี่ย
มันกัดไหนเนี่ยมันกัดไหนเนี่ย
ไม่กัด
ดุไหนเนี่ย
เจ้าของร้านบอกว่าแมวตัวนี้ใจดีมากเลยนะ
ใจดีเหรอ
ใช่ ดูดิเห็นไหมเขานอนอยู่อ่ะเราจับกันตั้งหลายมือเขายังไม่ตื่นเลย
ตื่นตื่น
อุ้ยพี่โฟกเราเจอน้องแมวสิงโตใช่ไหมเนี่ย นี่เขาใส่ชุดด้วยดูดิเฮ้ยน่ารักอ่ะ
เขาใส่ผงยางด้วย
เขาใส่ห่วงยางด้วย
อุ้ย
<laughs> ใส่ห่วงคอ
แมว ไหลหลงตัวเลยนี่มันเป็นพันแน่ๆ
อ๋อเขาเป็นเพื่อนกันเหรอ อุ้ยดูดิ น่ารักจังเลยเนาะสีลายอะไรเนี่ยเหมือนเสือเลย
ไล่ สีดำสีดำด้วย ทำไมตัวนี้มันไม่รอแล้วตรงนี้มันคืออะไร
อันไหน อันนี้คืออุ้งเท้าแมว มันจะนุ่มๆนิ่มๆนิดนึงนะ
เราชอบจักเหรอ
<laughs> พี่เฟียสครับ ป๊อบอิทอันนั้นอ่ะแบ่งน้องแมวเล่นได้ไหมอ่ะ
เอาไปอยากไปเอาไปแล้ว
เอาแล้วเขาไปไหนแล้ววะ เฮ้ย น้องแมว น้องแมวเล่นป๊อบอิทไหมครับ เอาป๊อบอิทเปล่า แมวกดเป็นไหมอ่ะ
ก็ไม่เป็น
นี่เล่นอย่างนี้
ตามือไม่ได้
นี่ไงน้องแมวเล่นเป้า อุ้ยน้องแมวไม่สนใจป๊อบอิทพอดเฟียสเลย สงสัยตัวนี้เขาง่วงนอนแล้วมั้งพี่พอดดูดิ นี่ โอ้ ตอนนี้เราเจอแมวสีขาวนะคะเพื่อน
มันเด็บ
ๆ มันแดดเหรอ ไหน พี่โฟว่าแมวตัวนี้ตาบอดไม่เห็นบอดเลย
มันร้อน ไหน
นี่ไงเขามีลูกตาอยู
เอาทำไมมาหลับตาด้านนึงอ่ะ
่ เออ มันหลอกพี่โฟใช่ไหม
ใช่
มันแสดงละครเนี่ย <laughs> แมว น้องแมวอ่ะเขาจะขี้อ้อน
มันตับตา
เอาเขานอนอาบแดดแสบตาเหรอ
ใช่
ไม่นะ วันนี้อากาศสบาย เหมียวครับเหมียว เหมียวครับเหมียว
มาสอนมาตาบอด
ไม่ใช่เขาไม่ได้ตาบอด เขาหลับตาข้างเดียว
นี่ตาบอ ด
ตาเขาสีเทาเห็นไหม เหมือนใส่คอนแทคเลนส์เลยอะครับ
มาดูมา
ไม่ได้ตาบอด
นี่ตาบอดมันโดนตาบอดไหม ไม่บอด
ว้าว ดูน้องแมวตัวนี้ช่วยพี่เขาทำงานศิลปะเห็นไหม นี่นั่งเฝ้าเลย มาช่วยขายของเห็นไหม
มาม่าตัวนี้ดุเปล่าดุไหมครับ
ไม่ดุหรอก ฉันรักเด็กมากเลยนะ
มาม่าเขาจะเลือกของให้เหรอ
<laughs>
มาม่าเขาว่าเลือกของให้มาม่าเหรอ ใช่
โอ้อันนี้คืออะไรเนี่ย
ของที่แหวน
อ๋อ แหวน
ไหนเหมาะกับหมาม้าเลือกให้หมาม้าสิ
ให้มาม่าใส่อันนี้
เหรอ อันนี้เหรอ พี่พอใส่ให้ม้าหน่อย
หน่อย
ใส่ให้ม้าหน่อย ใส่นิ้วไหนดี นิ้วนาง นิ้วอะไร
ไม่ได้เขาให้ระบายสีเองเหรอ
นิ้วไหนก็ได้อะ โอ้ ใส่นิ้วนี้ก็ได้ <laughs> อ่ะ โอเค
น่ารักจัง
โอ้ ใส่พอดีไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูดิ เอ้ย พอดีเลยอ่ะ พี่พอสหมาม้าอยากได้วงนี้พอสซื้อให้ได้ไหม มีตังค์เปล่าเนี่ย
ไม่มีมา
อ้าว โอ้โห พี่เฟียสจ่ายตังค์ให้มาม้าแล้ว ขอบคุณนะ เย้ พี่โฟกดูดิ เห็นไหม มีงานศิลปะเพียบเลย
ไม่เอา
นี่บ้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อันนั้นก็น่ารัก พี่โฟกอยากระบายอันไหน โอ้ อันนี้เนาะ พี่โฟกเอาบ้านหลังใหญ่ไป
ใช่เขาจะต้องเอาบ้าน
อ่ะ ส่วนพอสกับเฟียสนะ เอาคนละหลังเลยเนาะ แบบนี้เนาะ
เขาต้องเป็นเด็ก
พี่โฟกสังเกตโต๊ะนี้ดูดิ เห็นไหม มีสีเลอะเต็มเลย
โต๊ะศิลปะ
ระหว่างเรารอสีดู มีพี่แมวเดินผ่านเรามาด้วยเห็นไหม น้องไปไหนครับเนี่ย โอ้โห ดูดิ พี่เขาเตรียมน้ำมาให้เราแล้ว โอ้ มาแล้ว สีอะไรเนี่ย สีคราม
สีคาม
สีแรก อุ้ยแน่นๆเลย
พี่วกจะเอาสีคาม
โอ้โห เป็นไงบ้างของทุกคน ใกล้เสร็จหรือยังครับ
มันก็เสร็จแล้วคะ
ว้าวโหหลังคาบ้านพี่เฟียสสีอะไรอะสีเขียวเลยเหรอ
มาดูบ้านมือพาเพื่อนเลย มาเสร็จแล้ว
โอ้ของพอสเสร็จแล้วเหรอ ไหนไหนขอดูบ้านพอสหน่อย อุ้ยบ้านพอสสวยนะเนี่ย มีลายตรงกลางบ้านด้วยแล้วข้างหลังเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะ เป็นไงบ้างครับพี่เฟียสเสร็จหรือยังอ่ะ
มา บ้าฉันขาดเลย
โอ้โห ตอนนี้ผลงานพี่โฟล์คเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ไหนดูดิ เฮ้ยบ้านพี่โฟล์คโอ้โห สวยเหมือนกันนะเนี่ย ดูข้างหลังเป็นลายจุดๆด้วย
เป็นอะไรตัวอะไร
แล้วนี่ของใครเนี่ย
จิตคาเชีย
อุ้ยของเฟสเป็นบ้านอมองอาร์ตเลยอ่ะ เนาะเท่มากเลย อันนี้จริงๆแล้วหมามาช่วยพี่เฟียสทำด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเรานะคะ พี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับ ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
ว้า
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
พ่ออยากส่งคลิปเลย
บ๊ายบาย
มาพ่ออยากส่งคลิปเลย
จะถ่ายทำ2คลิปเลยเหรอ
ใช่
<laughs>